นี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะ ขอให้ตัดสินใจ ว่าจะเลือกผู้ชาย หรือจะเลือกแม่
จะเอายังไงดี
อีสา อีสา เอ็งได้ยินข้าไหม
นับ1 ถึง 3ถ้ามันไม่ออกมา ข้าจะไปเรียกตำรวจ
อีสา ท่านบอกว่าถ้าเอ็งไม่ออกมา ท่านจะเรียกตำรวจมาจับเอ็งนะเว้ย ออกมาเถอะ หนึ่ง เฮ้ยสอง สาม
เฮ้ย มาร้องโหวกเวกโวยวายอะไรที่หน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ยฮะ
เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม ไปตามพวกนั้นออกมาพบฉันอยู่นี่
พวกไหนอะครับ
คุณก็รู้ว่าฉันหมายถึงพวกไหน
ถ้าหมายถึงสมศักดิ์ กับภรรยาแล้วก็ เสียใจครับหม่อม พวกเขาไม่อยู่ไปละ
โกหก เมื่อเช้าฉันยังเห็นอีสาเข้ามานี่อยู่เลย
วะ ผัวฉันบอกไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิวะพูดไม่รู้เรื่อง
ชิด เข้าไป
เฮ้ย เข้าไม่ได้ ถึงแกเข้าไปนะ ฉันจะแจ้งความ ข้อหาบุกรุก
ผัวฉันอะเขาทำงานโรงพิมพ์นะยะเขารู้กฎหมาย ถ้ากล้าก็เข้ามาสิเข้ามา
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะ ขอให้ตัดสินใจ ว่าจะเลือกผู้ชาย หรือจะเลือกแม่ ถ้าเลือกแม่ ก็ขอให้ออกมา แต่ถ้าไม่ออกมา ก็ถือว่าเราสองคน ขาดกัน
คุณหญิง ถ้าคุณหญิงออกไป ชาตินี้ทั้งชาติ คุณหญิงก็จะไม่ได้เจอคุณสมศักดิ์อีก
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป